เครื่องปรุงที่ใช้ในการทำเครื่องแกง พริกแห้ง กะปิ ตะไคร้ซอย หอมซอย กระเทียม เกลือ เครื่องปรุงที่ใช้ในการทำแกงส้ม เครื่องแกง น้ำมะนาว น้ำตาล ดอกแค กุ้ง ทำเครื่องแกงส้ม ต้องนำส่วนผสมในการทำเครื่องแกงทั้งหมดมาใส่ในครกนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ จะมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ โดยกะปินะคะ เราต้องใส่ให้พอประมาณค่ะ ไม่มากหรือน้อยจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะกะปิ แล้วก็ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในการทำเครื่องแกงนะคะ เราอาจจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเครื่องแกงของเราค่ะ ให้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือกะปิกับเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ จะมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องแกงส้มนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งที่เราจะนำมาทำเป็นแกงส้มกุ้งนะคะ มะนาวค่ะ ใช้ในการปรุงรสนะคะ ต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะ อันนี้ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ก็ให้ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำแกง เมื่อน้ำแกงเดือดนะคะ ก็ให้ใส่กุ้งลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็อาจจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะนาวตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่ดอกแครลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มกุ้งค่ะ
Watching 계속 바라보면 난 waiting. 네가 다가오기만을 바래.
내게 날 데려가 제발. Dreaming 네 맘도 나 갖기를 praying. 가슴 조이며 난.